ที่เราไม่ได้ในสิ่งที่เราหวังไว้ มันก็เป็นสิ่งดีที่เราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะได้อยู่แล้ว ในเมื่อใจเรามันคิดไปในต่างๆ นานาพร้อมกับความคิดที่ไม่พึงประสงค์ในการใช้ชีวิต มันก็ทำให้เราได้รู้สึกว่าในเมื่อชีวิตเรามันทำให้เราลุ่มน้อยข่มน้อย แล้วทำให้เราได้มีชีวิตที่ไม่น่าสนใจ ซึ่งผมก็เคยเป็น เดี๋ยวนี้ผมก็ยังเป็นอยู่นะ ถ้าใครมีเทคนิคนี้ก่อนที่ผมจะเล่า แชร์เทคนิคให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อมันได้จะใช้เทคนิคของท่านผู้ชมให้ตัวเองได้เกิดการพัฒนา ซึ่งถึงไหนกันแล้ว ห่มน้อยอุ้มน้อย ในการที่จะเป็นคนที่มีสติปัญญาหรือความคิดที่ฉลาด นั้นคือการที่เรากล้าลงมือทำ แม้มันจะไม่ฉลาดไปทั้ง 100% เราก็ยังมีความรู้สึกในการใช้ชีวิตมากกว่า 100% ถ้าคุณลงมือทำเพียงเล็กน้อยเป็นประจำ เป็นประจำ เป็นเวลา 10,000 ชั่วโมง การที่ทำนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้ไต่เต้าขึ้นไปในการที่ประสบความสำเร็จไม่มากก็น้อย เฉพาะ 10,000 ชั่วโมงนี้ทำให้เราได้ขบคิดไปว่า เออจริงว่ะ ในเมื่อเราทำอะไรที่ได้สิ่งแตกต่างได้มาก ทำให้รู้สึกว่าชีวิตนี้มันไม่ได้มีอะไรมากกว่าในการที่เรามีอยู่ของชีวิต ซึ่งนำพาให้ใจเราไปในทางที่อีกเดินหนึ่งว่า ใช้ชีวิตนะ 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 ทำให้การใช้ชีวิตออกมาจากก้นลึกของหัวใจได้ว่า ถ้าเราไม่ใช้ชีวิต มันก็จะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ได้ให้คุณค่าอะไรเรา ซึ่งผมก็เป็นแบบนั้นมาก่อน แต่ตอนนี้ผมก็ยังเป็น ซึ่งผมมีอาการขี้เกียจหรือนอนนาน นอนเป็นสักพักใหญ่ๆ นอนแล้วขี้เกียจ ยิ่งนอนยิ่งขี้เกียจ ยิ่งนอนยิ่งทำให้ตัวเองรู้สึกว่าตัวเองไม่ดี ซึ่งตัวเองก็ยังนอนอยู่เหมือนเดิม ไม่ลุกขึ้นมาทำอะไร ผมขอย้ำอีกครั้ง ใครมีเทคนิคที่ช่วยการนอนแล้วให้มันมีทางก้าวหน้าได้มากยิ่งขึ้น โปรดแชร์เถอะครับ มันจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆ คนที่เข้ามาดูในช่องนี้ แม้เราจะจำไม่ได้ทั้งหมด มันก็คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ว่า ในการเดินในเส้นทางที่ตลกนั้นควรใช้ชีวิต